นี่โบนัสของปีนี้
ขอบคุณนะคะ ฉันกำลังคิดหนักเรื่องค่าเทอมลูกอยู่พอดีค่ะ
อ้าว นี่เธอไม่รู้เหรอ ว่าโบนัสให้ใช้ได้เฉพาะร้านค้าบริษัทเท่านั้น ห้ามนำออกไปใช้ข้างนอกเด็ดขาด
อะไรนะคะ
ใครมีคำถามอะไรไหมคะ
แล้วถ้าแม่ผมป่วย ผมเอาไปจ่ายค่ารักษาแม่ได้ไหมครับ
ผมเองก็มีเรื่องจำเป็นต้องใช้เงินเหมือนกันครับ
ฉันเข้าใจทุกคนนะคะ แต่ฉันช่วยอะไรไม่ได้ เพราะนี่เป็นนโยบายของบริษัท เพื่อป้องกันการนำเงินไปใช้นอกวัตถุประสงค์อ๋อฉันลืมแจ้งอีกอย่าง ทุกคนต้องใช้เงินให้หมดภายในเดือนนี้ ถ้าใครใช้ไม่หมด เราจะถือว่าสละสิทธิ์ทันที โบนัสส่วนที่เหลือจะถูกตัดเข้าบริษัท เข้าใจแล้ว ก็แยกย้ายได้แล้วค่ะ
หัวหน้าคะ ยืดหยุ่นให้พวกเราหน่อยได้ไหมคะ อย่างน้อยให้พวกเราใช้เงินสดได้บางส่วนก็ยังดีค่ะ
ถ้ามันมีปัญหา เธอไม่เอาก็ได้นะเป้ ฉันไม่บังคับ แยกย้ายกันไปทำงานได้แล้วค่ะ
ฉันว่าเรื่องนี้มันแปลกๆอะ
อย่างน้อยมันก็ดีกว่าไม่ได้อะไรนะ เก้าพัน มันก็ยังพอซื้อของในบริษัทได้อยู่
แต่ฉันไม่เข้าใจอะทำไมต้องบังคับกันด้วย
เดี๋ยวนะ ร้านค้าที่ว่า เป็นของญาติคุณบุตรไม่ใช่เหรอ
งั้นก็ไม่แปลกหรอก ทำไงได้อะพวกเราก็แค่พนักงานตัวเล็กๆ ขัดขืนเขาไม่ได้หรอก
เอาน่า อย่างน้อยมันก็ดีกว่าไม่ได้อะไร นี่ก็บ่ายโมงแล้ว เราไปกันเถอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบอส
สวัสดีค่ะ ได้โบนัสกันหรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะบอส
ฉันหวังว่าโบนัสก้อนนี้จะช่วยแบ่งเบาภาระของพวกคุณได้นะคะ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะคะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
พวกเราก็ดีใจนะครับ ที่ได้โบนัส แต่ว่า
แต่อะไรคะ
พวกเราก็มีภาระที่ต้องจัดการครับ แต่คุณบุตรเขาบอกว่า เงินโบนัสที่ได้มา ต้องใช้ในร้านค้าบริษัทเท่านั้น พวกเราก็เลยลำบากใจกันนิดหน่อยนะครับ
หัวหน้าบุตรเป็นคนแจ้งแบบนั้นเหรอคะ พวกคุณสามคนตามฉันมาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแนน
เชิญนั่งค่ะ ฉันมีเรื่องจะถามคุณหน่อย เรื่องร้านค้าสวัสดิการในบริษัทของเรา คุณพอจะบอกฉันได้ไหมคะ ว่าเป็นของใคร
อ๋อ เป็นคู่ค้าบริษัทเราเองค่ะ พวกเขามีประสบการณ์ และฉันก็คัดมาอย่างดีที่สุดแล้วค่ะ
เขาเป็นญาติของคุณหรือเปล่า
ใช่ค่ะคุณแนน บางร้านเป็นของคนรู้จักฉันเองค่ะ แต่ก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรอคะ ที่ธุรกิจ ต้องสนับสนุนกันอยู่แล้ว
สนับสนุน หรือใช้บริษัทเพื่อหาผลประโยชน์กันแน่
คุณแนนคะ ฉันว่าเรื่องนี้ต้องมีคนพยายามใส่ร้ายฉันแล้วล่ะค่ะ พนักงานบางคนอาจไม่เข้าใจระบบงานบริษัทเรา ก็เลยพูดกันไปเอง จนทำให้เป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ
งั้นเหรอคะ แล้วเรื่องโบนัสล่ะ ทำไมพนักงานถึงได้รับแจ้งว่า ใช้ได้เฉพาะร้านค้าในบริษัทเท่านั้น
แต่ ที่ฉันทำ ก็ทำตามนโยบายของบริษัทนะคะ ก็แค่ อยากให้เงินหมุนในองค์กรก็เท่านั้นนะคะ
แต่นโยบายที่คุณว่า มันไม่มีในเอกสารของบริษัท นี่เป็นข้อกำหนด ที่ฉันอนุมัติเอง ไม่มีเงื่อนไขข้อไหน บอกว่าต้องใช้ในร้านค้าของบริษัทเท่านั้น แล้วทำไม คุณไปบอกพนักงานแบบนั้นคะ
คุณแอนคะ ฉันคิดว่า อาจมีความเข้าใจผิดกันนะคะ ฉันแค่ต้องการให้พัน
สิ่งที่คุณทำ มันไม่ใช่แค่เรื่องโบนัส แต่มันคือการเอาเปรียบพนักงาน คุณหลอกพวกเขา แล้วคุณก็ไม่ได้ทำเพื่อใคร คุณทำเพื่อตัวเอง ในฐานะหัวหน้า หน้าที่ของคุณคือการดูแลลูกน้อง ไม่ใช่ใช้พวกเขาเป็นเครื่องมือในการหาผลประโยชน์แบบนี้ คุณมีโอกาสทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่คุณกลับเลือกเส้นทางนี้ ฉันคงไม่ปล่อยให้คนแบบคุณ มาทำแบบนี้กับพนักงานของฉันอีก คุณถูกไล่ออก และมีผลทันที
คุณแอนคะ
เชิญค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ปล่อยให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยทุกอย่างตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วค่ะ
โบนัสที่พวกคุณได้รับ ฉันให้เพราะอยากแบ่งเบาภาระของพวกคุณค่ะ ไม่ใช่เพื่อบังคับ ให้ใช้ในบริษัท พวกคุณสามารถใช้ได้ตามที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นค่าเทอม ค่ารักษาพยาบาล หรือค่าใช้จ่ายส่วนตัว
ขอบคุณบอสมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ฉันอยากให้พวกคุณรู้ไว้นะคะ ว่าพวกคุณ คือกำลังสำคัญของบริษัท และบริษัท ต้องดูแลพวกคุณ ไม่ใช่เอาเปรียบ และสิ่งที่ฉันทำ ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่ออยากให้ที่นี่เป็นที่ที่ดีขึ้น หวังว่าพวกคุณจะเข้าใจนะคะ กลับไปทำงานเถอะค่ะ แล้วก็อย่าลืมเอาโบนัสไปใช้ให้คุ้มค่าด้วยล่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ